ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในที่สุดนะครับผมก็สะสม ครบสักทีนะครับสำหรับเศษของอาชูล่านะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้แล้วก็เก่งยังไงนะครับ มา อัญเชิญ โอ้โห
お前、
ในที่สุดตัวนี้ผมก็แบบ
死んだぞ。
ก็ได้มาสักทีนะครับทุกคน กว่าจะได้มานี่ น้ำตาแทบจะกระเด็น หนีดีดนิ้ว ปิ้ง โคตรเท่เป็นตัวที่ผมอวยที่สุดแล้วในตอนนี้นะฮะ หุยโคตรเท่เลยอะ ค่อนข้างจะดู dark นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า skill ของพี่แกเก่งยังไง แล้วก็ อ่า มิตามงมิตามะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดู skill ก่อนเลยนะครับ อื้อหือฉากก็ dark แล้วอะอย่างชอบเลย เฮ้ย ตื่นเต้นเลยทุกคน เป็นตัวละครที่ ตอนนี้นับว่า damage แรงที่สุดในเกมนะฮะ ปัจจุบันนะ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำขึ้นหกดาวก่อนเลยแล้วกันนะครับ อย่างก่อนอื่นเลยต้องปลุกพลังก่อนปะ เออ ปลุกพลังก่อนนะครับ เป็นคลิปที่ผมขออนุญาตทำแบบเปิดฉากเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเป็นตัวอวยมากๆนะครับ โอเค
この世に生を受けた時
นะครับใส่ skin ให้เรียบร้อยนะครับ ปลดประวัติ
闇の申し子。
แล้วก็อย่าลืมนะครับ skill ยัดดารุมะดำด้วยปึ๊บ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  อ่ะไอครบเลยมีเหลือของเหลือมากตัวนี้ หูตัวละ เฮ้ยเดี๋ยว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  skill มัน อะไรเยอะขนาดนั้นอะ สามทำไมมันทำไมมัน up เกินอะทุกคน เดี๋ยวนะปึ๊บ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 
天上天下唯我と。
สี่ลูกก็น่าจะเต็มแล้วนะ โอเคเต็มแล้วนะครับเมื่อกี้มันกดมันกดเกินมาได้ไงก็ไม่รู้นะฮะ โอเคประวัติสุดท้ายก็คือ อะไร recover ปึ๊บปึ๊บเก้าสิบเก้าครั้ง recover นี่น่าจะเป็นการรีเลือดหรือเปล่านะครับในเรื่องของ skill นะฮะ ขึ้นหกดาว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หรือว่าผมทำขึ้นหกดาวแล้วหรือเปล่า อ้อยังทำขึ้นได้อยู่นี่นา เอายังไงดีหรือว่าผมจะเก็บเอาไว้ก่อนแล้วก็โอนโอนดาวเอา อะทำไปเลยก็ได้นะ
この世に生を受けた時から
นะครับไม่เสียหาย ปึ๊บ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  เอาตัว อาร์ออกนะครับ
闇の申し子だ。
โอเคเสียเงินนิดหน่อยนะครับ ที่สิบเอ็ดล้านเองถือว่าคุ้มอยู่นะ เรียบร้อยนะฮะ สำหรับตัวอาชูล่านะครับถ้าเกิดว่าใครจะเล่นสาย พี วี พี เนี่ย ก็ ผมจะเล่นเป็นอ่าพูดเงาแล้วกันนะครับเล่นง่ายดีหรือจะเป็นกระดูกขาวก็ได้นะครับมิตามะก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับมับ โอเคนะครับ สุดยอดเลยนะครับ มาเดี๋ยวมาดูที่รูปแบบ skill กันก่อนเลยนะครับ ว่า skill ของพี่แกเป็นยังไงนะครับ ตั้งแต่ skill แรกเนี่ยก็เก่งแล้ว นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ เงื่อนไขของพี่แกนะครับ จะมีอยู่ไม่กี่อย่างเองนะฮะ skill ที่หนึ่งนะครับ ก็คือ damage สูงสุดของพี่แกเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหรอ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองเหรอ เหมือนจะโดน nerf ลงหรือเปล่า นะครับ แต่ว่า อ่า พี่แกจะมีความสามารถตรงที่ว่า ถ้าหากว่าอาจูล่านะครับ
この世に生を受けた俺は
ถูกฆ่านะครับถูกฆ่า
闇の申し子。
เป้าหมายที่ฆ่าพี่แกเนี่ย จะลดพลังโจมตีลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือ passive ของ skill แรกนะครับ ที่เหลือก็เป็นการโจมตีแบบปกตินะครับ โหดมากๆ แค่ skill แรกก็โหดละนะฮะ skill ที่สองเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึง หลังจากที่ดู skill ที่สามเสร็จแล้วนะครับ จะได้เข้าใจรูปแบบของการโจมตีนะฮะ skill ที่สามของพี่แกเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบจะเรียกว่าหมู่ก็ไม่เชิง จะเรียกว่าเดี่ยวก็ไม่เชิง นะครับ อ่า คล้ายๆทามาโมะเลย แต่ว่ารูปแบบจะมีการโจมตีแบบตายตัว
この世に生を受けた時から
นะครับถือว่าเป็นคล้ายๆกับเป็นอีกมุมหนึ่งด้านยินหยางของทามาโมะ
闇の申し子だ。
เอสพีเลยนะครับ ซึ่งทามาโมะจะโจมตีเก้าฮิตใช่ไหม แล้วฮิตเนี่ยมันจะสุ่มนะครับ โดนซ้ำได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยจะโจมตีทุกตัวก่อนแล้วค่อยไปโจมตีตัวที่อ่าเลือดน้อยที่สุด นะครับ นั่นแหละ นี่คือความแตกต่าง แต่ว่าโจมตีทั้งหมดเก้าฮิตเท่ากัน แต่ว่าเงื่อนไขของการโจมตีเก้าฮิตเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับ อ่ะ skill ที่สามนะครับ ก็คือว่า ถ้าทุกคนอัพ skill เต็มนะนะครับ จะโจมตีเป้าหมายทั้งหมดนะครับ
天上天下唯我独尊。
สามร้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยที่เลเวลสามจะโจมตี สามร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือโจมตีทุกตัว ถ้าสมมติว่าทุกตัวมีหกตัว บนกระดานนะครับ จะโจมตีทุกตัวก่อนนะครับ ตัวละหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะแล้วก็ อ่าจะโจมตี เพิ่มเติม หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อฮิตจนกว่า stack จะหมด หมายความว่าไง หมายความว่าพี่แกเนี่ยเวลาโจมตีหนึ่งฮิตเนี่ยจะเสีย stack หนึ่งขั้น ทั้งหมดมีเก้าขั้นนะครับ แล้ว อ่า
天上天下唯我独尊。
พอโจมตีอีกฝ่ายตายปุ๊บ มันจะไปโจมตีตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ ที่เหลือ แปลว่าทุกตัวบนกระดานเนี่ยจะโดนโจมตีก่อนทั้งหมดหนึ่งฮิตด้วย damage สามร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า damage ที่เหลือหลังจากนั้นเนี่ยมันจะลดเหลือแค่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะโจมตีตัวนั้นตัวเดียวจนกว่าจะตาย ซึ่งตัวที่โดนก็คือจะเป็นตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ แล้วพอตัวที่เลือดน้อยที่สุดตายปุ๊บเนี่ย มันจะโยกย้ายไปตีตัวอื่นแทนนะครับ ตัวที่เลือดน้อย ลองมาถัดไปนะครับ โหดไหมโหด แค่ skill แรกก็โหดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวคร่าวๆไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
この世に生を受けた時から
เห็นไหมที่เลเวลสี่จะเพิ่มเป็น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เกิดไม่อัพ
闇の申し子。
skill จะเป็นแค่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ attack นะฮะ ต่อไปนะครับ เป็น passive ของ skill ที่สองนะครับผม อ่า เดี๋ยวขอไปที่ skill อันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือพี่แกเนี่ยจะมีการโจมตีอีกรูปแบบหนึ่ง นะฮะ อันนี้คือการโจมตีแบบธรรมดาตอนที่มี stack แต่พอ stack หมดปุ๊บเนี่ยพี่แกจะเปลี่ยนร่างทันทีนะครับ จะแปลงร่าง แล้วก็ เมื่อแปลงร่างปุ๊บเนี่ย skill นี้จะเป็น skill พิเศษนะครับ ซึ่งเราจะไม่สามารถควบคุมได้นะครับ
この世に生を
ผลที่ได้ก็คืออาชูล่าจะต้านสถานะ
闇の申し子だ。
ทั้งหมดนะครับ ต้านสถานะเลยไม่มีสถานะอะไรทำพี่แกได้นะครับ อา อาชูล่าจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับ แล้วก็จะทำการโจมตี unit หนึ่งตัวนะครับ ด้วย damage สองร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ และทำ damage เพิ่มเติมใส่ unit ทั้งหมดก็คือรวมฝั่งเราด้วยอีก หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้าทีมไม่แข็งอย่าเอาพี่แกไปเล่นนะครับ พี่แกเป็นเหมือนดาบสองคมนะครับฆ่าทั้งทีมเราด้วยแล้วก็ทีมอีกฝ่ายด้วยนะฮะ เนี่ย
天上天下唯我独尊。
ผมใช้ damage ขนาดเนี้ยผมยังเครียดอยู่เลยว่า ทีมผมจะรอดไหม <laughs> นะฮะ อันนี้คือ skill พิเศษนะครับ น่าจะมาเป็นผลที่มาจาก passive ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูที่ passive กันก่อนว่า passive ของพี่แกทำอะไรได้บ้าง นะครับผม อ่า passive ของพี่แกเนี่ยเริ่มต้นเลยจะมี stack ทั้งหมด เก้า ขั้นนะครับ ก็คือเห็นป่ะเก้า point นะครับ แล้วก็เมื่ออาชูล่าทำการโจมตีแบบปกติจะลดลง หนึ่ง ขั้นต่อการโจมตี หนึ่ง ครั้ง นะครับผม หนึ่ง เป้าหมาย แต่ว่า อ่าถ้าใช้ skill เนี่ยพี่แกจะใช้ stack ทั้งหมดที่เหลืออยู่โจมตีนะครับ
天上天下唯我独尊。
อ่าแล้วก็หากเป้าหมายเนี่ยมี speed ที่ต่ำกว่าพี่แก speed ต้นนะพี่แก speed ต้นหนึ่งร้อยสิบเก้าซึ่งแปลว่าน้อยมากที่จะมีตัวละครที่ speed สูงกว่าพี่แกนะครับที่ผมนึกได้จะมีโอเทงู มีพ่องูนะครับพ่องู speed เท่าไหร่ขอเช็คก่อนนะ พ่องูนะครับน่าจะหนึ่งร้อยสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยแหละนะครับ ปึ๊บ
巫女たちの歌声が聞こえるか。
อ่าหนึ่งร้อยสิบแปดต่ำกว่าแล้วเนี่ย จะมีโอเทงูหนึ่งตัวนะครับ
氷雪が溶けてしまうその時まで
โอเทงูเอ พี ด้วยนะ ตัวนี้นะครับ
そばにいる。
speed ต้นหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ที่เหลือก็น่าจะ speed ต่ำกว่าพี่แก
私はあまりにも長く生きすぎ、
นะฮะ อ่ะ
この世に生を受け
かつて抱いた夢
อ่ามาดูกันต่อนะครับที่ skill สอง
もう思い出せない。
อันนี้คือความสามารถ
闇の申し子。
นะครับของพี่แกเกี่ยวกับ stack ทั้งหมดเลยนะต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับ อ่าความสามารถของ stack นะครับเมื่อกี้จะเป็นความสามารถของ passive นะครับก็คือเป็นการเพิ่ม damage เมื่อตีตัวที่ speed ต่ำกว่าแล้วก็เวลาตีจะลดขั้นของ stack นะครับ อ่าประมาณนี้ต่อไปเป็นความสามารถของ stack นะครับ โหยาวมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟัง นะครับ stack จะเก็บได้สูงสุดทั้งหมดเก้าขั้นนะครับ และเมื่อได้รับ stack จะฟื้นฟู เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตนะครับ
天上天下唯我独尊。
สูงสุด ต่อหนึ่งขั้นแปลว่าเวลาได้ stack กลับมาหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นปุ๊บจะได้ เอช พี เพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นตัวที่สามารถยืนอยู่ได้ นะฮะ ในทางกลับกันนะครับถ้าอุจล่า อาชูล่านะครับ จะ อ่า Damage ลดลง หกเปอร์เซ็นต์ ต่อ stack ที่หายไป แปลว่า ถ้าหากว่าพี่แกมีอยู่ เก้า stack ลดลงไป หนึ่ง ขั้น damage จะหายไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากสามร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์
天上天下唯我独尊。
จะหายไปหกเปอร์เซ็นต์ ทันทีต่อ หนึ่ง ขั้นนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ stack จะถูกใช้งานโดยการโจมตี ถ้าหากว่าอาจูล่าโจมตี หนึ่ง ตัว stack จะหายไป หนึ่ง ขั้น สอง ตัวก็จะหายไป สอง ขั้นนะครับ ต่อไปนะครับ stack จะฟื้นฟู หนึ่ง ขั้นทุกครั้งที่เมื่อผ่าน turn อ่าของอาจูล่าและเพื่อนร่วมทีมนะครับ ที่ไม่ใช่ unit อัญเชิญ แปลว่าตัวละครที่เรานำมาเล่นเนี่ย ฝ่ายเราทั้งหมดนะครับ เวลาผ่านไปเนี่ย พี่แกจะได้ stack อ่าหนึ่งขั้นต่อหนึ่งตัวที่
天上天下唯我独。
ผ่าน turn ไปนะครับ แปลว่าต่อให้ได้ต่อให้ใช้ยักษ์แดงก็สามารถเพิ่ม stack ของพี่แกได้นะครับ เพราะว่าเขานับเป็น turn นะฮะ แล้วก็อ่าจะมีกรณีอีกกรณีหนึ่ง ถ้าหากว่าบนสนามมีไทชะอยู่ ไทชะจะเพิ่ม stack ให้อาจูล่าสี่ขั้นนะครับ อันนี้เป็นความสามารถพิเศษนะครับ ถ้าสองตัวนี้ยืนยืนอยู่บนสนาม ตัวละครปกติตัวอื่นเนี่ยในทีมเนี่ยจะเพิ่มหนึ่งขั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าไทชะผ่านไปปุ๊บนะครับ ผ่าน turn ไป พี่แกจะได้สี่ขั้นเลย
天上天下唯我独。
นะครับ แปลว่าสองตัวนี้ควรจะอยู่ด้วยกันนะครับ แต่ถามว่าแลกแยกกันเล่นได้ไหมแยกได้นะครับ แล้วก็ไอ stack นะครับ ถูกใช้งานจนเหลือศูนย์พี่แกจะเปลี่ยนเป็นอ่าอีกความสามารถหนึ่งก็คือความสามารถที่ผมบอกว่าไม่สามารถจะควบคุมได้นะครับ พี่แกจะแปลงร่างนะครับ ซึ่ง skill เนี้ยพี่แกจะโจมตีหนึ่งตัวที่ damage รุนแรงมาก แล้วก็โจมตีทั้งสนามอีกนะครับ ถ้า stack หมดนะ แปลว่าถ้าเกิดใช้ท่าท่านี้ปุ๊บเนี่ย พี่แกจะโจมตีด้วย stack ทั้งหมดเลยนะครับ แปลว่าต้องคิดดีๆนะ ถ้าเกิดจะว่าจะใช้พี่แกนะครับผม
この世に生を受けた時、俺は
อ่ะ
闇の申し子。
สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า อ่า ตั้งแต่สรุปตั้งแต่แรกเลย ถ้าพี่แกถูกฆ่าด้วยตัวละครตัวใด ตัวนั้นจะถูกลด damage ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นความสามารถแรก ความสามารถที่สองก็คือ พี่แกจะ อ่า โจมตีอีกฝ่ายทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ท่าสามจะโจมตีทั้งหมดเลยนะครับ แล้ว stack พี่แกจะหายไปจนเหลือศูนย์ พอพี่แก stack หมดปุ๊บจะแปลงร่างนะครับ ซึ่งแปลงร่างปุ๊บจะกลายเป็น skill บ้าคลั่ง โจมตีแบบไม่สนว่าจะเป็นพวกพวกเราหรือพวกเขานะครับ
天上天下唯我独尊。
มันจะสุ่มโจมตีทั้งสนามเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยระวังให้ดีนะครับเรื่อง damage ต่อไปนะครับ อ่า stack ของพี่แกเนี่ยจะอ่าฟื้นฟูได้ตามจำนวน turn ของเพื่อนที่ผ่านไปนะครับ ถ้ามีไทชะอยู่บนสนาม พี่แกก็จะเพิ่มอีกสี่ขั้นเลยทีเดียวนะครับ อ่าถือว่าดีอยู่นะครับ แต่ว่าต้องมีสองตัวนะ นะครับเอาแบบคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน ง่ายๆ เรียบง่ายไม่มีอะไรมาก มาถึงปุ๊บใช้ท่าสามโจมตีอีกฝ่ายนะครับ แล้วก็รอลุ้นว่าเราจะรอดไหมนะครับ วิธีเล่นมีแค่นี้ เล่นง่ายนะครับ เพียงแต่ว่าทำความเข้าใจนิดนึงนะฮะปะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกัน แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอแนะนำเรื่องมิตามะก่อนนะครับ พี่แกสามารถเล่นได้สองแบบนะฮะ แบบแรกก็คือเป็นสาย พี วี พี แล้วก็สาย พี วี อี นะฮะ อืม อ่า ในเรื่องของสาย พี วี อี เนี่ย มิตามะที่แนะนำก็มีอยู่นะครับ หลายแบบเลย ส่วนใหญ่จะเป็นเล่นควบคู่กับพวกมิตามะบอสนะครับ มิตามะบอสพวกนี้นะครับ เป็นโอโดโคโรเป็นกระดูก อ่า แมงมุม แล้วก็เป็น อีกอันหนึ่งไหนเอ่ย กระดูกขาว อ้าว อีกอันหนึ่งหาย อ้าว อ๋อ นี่นะครับ เป็นอันนี้นะฮะ อันนี้ก็คือเวลาโจมตีหลายๆฮิตเนี่ย พี่แกจะทำ damage เพิ่มเติมด้วยนะครับ สามารถเล่นได้ แต่ว่าหลักๆก็คือเขาจะเล่นเป็น damage อันนี้มากกว่าเนาะ นี่เป็นอันนี้นะครับ อโดโคโรควบคู่กับมิตามะปกตินะครับ อันนี้คือสาย พี วี อี นะ ก็คือสายพวกตีบอสกิจกรรมนะฮะ และส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นพวกกระดูกนะครับ เป็นกระดูกขาวมากกว่านะครับ เพื่อจะปั๊ม damage ให้สูงสุดนะครับ แล้วก็หรือไม่ก็เป็นพวกภูตเงาก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นบอสที่แบบเลือดเยอะๆเน้นตีปั๊มปั๊ม damage อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถเล่นพวกภูตเงาเล่นกระดูกขาวได้นะครับ อันนี้จะเป็นมิตามะที่น่าจะรีด damage ได้สูงสุดแล้ว หรือว่าจะเล่นเป็นพวกแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะไอมิตามะที่มันตีแล้วอันเนี้ยนะครับเล่นกับพวกสายซีซีอย่างเช่นให้แม่งูเปิดแล้วก็ให้พี่แกใช้มิตามะอันนี้ในการตามก็ได้นะ damage จะเพิ่มถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ต้องการที่จะแบบว่า อ่าทำให้ damage เสียนะครับ เล่นแบบอันนี้ก็ได้นะครับ มิตามะนี้นะครับ ซึ่งจะทำ damage ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ลดเลย ถ้าหากว่าใช้ลูกไฟเกินนะครับ ตอนนี้ skill ของพี่แกมีอยู่สามไฟนะครับ ถ้าเกิดใช้เพิ่มเป็นสี่ไฟเนี่ย skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมาจะเพิ่มตลอดจน skill จบนะฮะ นี่คือข้อดีนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นสายแบบปั๊มลูกไฟเรื่อยๆเนี่ย สามารถใช้มิตามะนี้ได้อยู่แล้วเนาะสำหรับสายตีตีบอสกิจกรรมนะฮะ ต่อไปสาย พี วี พี ที่ผมแนะนำเนี่ย จะมีอยู่หลายแบบนะ อันนี้คือแบบเล่นแบบสายตรงๆ เป็นสาย damage pure ๆเลยนะนะครับ ไม่มีลูกเล่นอย่างอื่นเลยนะครับ อ่า จะเป็นกระดูกขาวก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นพวกหลักๆเลยจะเป็นผู้ภูตเงานะครับ แล้วก็เป็นอันนี้นะครับ เจาะเกาะก็แรงนะครับ แต่ระวังไว้ดีนะว่าพวกนี้แรงมากนะฮะ แรงมาก แต่หลักๆที่เขาเล่นกันจะเป็นภูตเงาเนาะนะครับ หรือไม่ก็เป็น อ่ากระดูกขาว ซึ่งกระดูกขาวส่วนใหญ่จะเอาไว้ลงพวกอ่ามิตามะอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ เพราะงั้น พี วี พี เนี่ยสายเปิดอย่างภูตเงาน่าจะดีกว่านะครับ ถ้าเป็นสายเปิดนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันว่าพี่แกโหดยังไงแรงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวทีมที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นทีมโยน turn ก่อนแล้วกันนะครับ เล่นแบบง่ายๆ เพราะว่าผมไม่อยากจะเล่นสาย speed เนาะ อ่ะ ลองกับทีม ทีมนี้ดูก็ได้นะครับ
来なさい。
อ่า ปกติผมจะยืมมาชูล่าเขา <laughs> ตอนนี้ใช้อาชูล่าของตัวเองได้แล้วนะฮะ ฟิง
お前、
น่าดู stack
死んだぞ。
critical ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ speed อยู่ที่ ร้อยยี่สิบห้า น้อยกว่าเซเมนิดนึง แล้วก็ cri damage สามร้อยนะครับ โอเค เด่นๆของพี่แกเลยจะเป็น stack ที่สูงที่สุดนะครับในเกม ค่า Attack สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ มันก็เลยทำให้ stack สูงสุดแล้วก็ damage skill สูงสุดด้วยนะฮะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปลองกัน ส่วนทีมที่ผมใช้จะเป็นทีมนี้แล้วกันนะฮะ อ่า ขออีกสักตัวหนึ่งได้ไหม ขอเอาไว้ปั๊ม damage ผมกลัวตาย ผมกลัวทีมตาย ที่โอริโบมาเผื่อไว้ก่อน <laughs> นะฮะ แล้วก็เล่นเป็นเซเมแล้วกัน
今日もいいお天気。
ง่ายๆนะครับ
か弱き光では月明かりにはかなわない。
อุ้ย ผมลืมปรับ skill ทุกคน มับทันไหม
少女。
อ่ะ ขอกลับก่อนเลยครับ เมื่อกี้ปรับ skill ไม่ทัน
少し休んでくださいな。
คือสามารถใช้ auto ได้นะแต่ว่ามันต้องเลือก แต่จริงๆแล้วควรจะเล่นมือนะครับ เพราะว่ามันมันจะต้องเลือกไง อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้ลองดูกัน
目覚めよ。
เอาแบบเป็นเล่นมือแล้วกันนะฮะ
喜びと悲しみ、
อ่า จะได้ใช้ skill พ่องูได้อย่างแม่นยำ
出会いと別れ、
ปึ๊บ โยน turn เห็นปะ
木に願ってもせんなきこと。
ต้นเกมพี่แกจะมี stack ทั้งหมดเก้า stack นะครับบนหัวเป็นรูปคนเห็นปะ อันแรกเลยนะฮะ แล้วก็ใช้ skill สาม บึ้ม บึ้มตัวไหนก็ได้นะ จิ้มไปเถอะ ตุ้มหาย โอ้โห หกหมื่น โคตรแรง โคตรแรงทุกคน stack stack คือแค่ attack พี่แกก็ เก้าพันห้าร้อย แล้ว แล้ว cri damage สามร้อย อีกนะครับ บวกกับ อ่า skill ทำ damage ของพี่แก สามร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายเนี่ย speed ต่ำกว่าจะเพิ่ม damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ โคตรปั๊ม damage นะครับ นี่คือยังไม่บวก buff อื่นๆเลยนะ มีแต่พ่องูโยน turn เท่านั้นเองนะครับ แต่ส่วนใหญ่น่าจะแพ้พวกฮิกังเนาะ
影で全て
ถ้าจะเอาฮิกังเนี่ยผมว่าจะต้องเอาไอ้ตัวน้องเขาเรียกว่าอะไรอะน้องกล่องมาเล่น แต่ว่าลองดูก่อนแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง
夜の月に溺れ
น่าเห็นปะโดนสับสนละนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเจอน้องฮิกังแบบเนี้ย เราจะต้องเอาน้องกล่องมาเล่นนะครับ เพราะว่าจะโดน อ่ะเดี๋ยวลองดู
時は来た。
น้องกล่องคือสายนี้นะฮะ นี่นะครับน้องกล่อง เอาไว้แทนพี่ดุกแล้วกัน
私の一番大切な
damage ตัวเดียวก็เหลือเฟือแล้วนะฮะ
現実かなわない。
เห็นปะจะไม่โดน damage นะครับ โยนไปปึ๊บ แล้วก็ตูมเลย มับ โอ้โห damage กระจายมาก นี่มันเป็นสายเก็บเขตเลยนี่นาทุกคน โอเวอร์มากเลยนะฮะ ตัวหนึ่งหกหมื่น damage แบบโคตรโอเวอร์นะครับ ตีกบคงไม่เหมาะนะ <laughs> เดี๋ยวมีทีมให้ลองอีกไหม อุ้ยทีมนี้ก็แบบไอ้นี่เกินไปนะฮะ
夜の月に溺れない。
はい。
お前もこの力が欲しいの。
俺のは怪人しか残らない。
โอเค โอ้โห damage แรงแรงเกินทุกคน
空、夕焼けに染ま
แรงเกิน เดี๋ยวผมลองไปลองไปลงมิตามะดูนะครับ ว่าจะเป็นไง อ่ะ ลองใส่มิตามะดูบ้างนะฮะ จะโหดหรือเปล่า เมื่อก่อนผมจะเล่นเป็นอะไรนะ ทามะโมะใช่ไหม ตอนนี้ลองเปลี่ยนดูนะฮะ
目覚めよ。時は来た。
ไม่เล่นแล้วทามะโมะ อาชูล่า
お前、
โอเค
死んだぞ。
彼岸花の幻影にふけるがいい。
過去は振り返らない。
บัฟนะครับ
俺の
บูบ
怪人しか残らない。
สามหมื่นกว่าก็ใช้ได้นะ
あなたが見る世界
สำหรับ
俺は
は
สายแบบ
現実かしら。
พี วี พี นะครับ
ノッコン少女。
บัฟ damage โดดตุ้ม
死ね。
เฮ้ย แรงนะเนี่ย แรงมากเลยเนี่ย
私のお話、
ใช้ได้เลยนะฮะ
急がないでちょうだい。
เลือดเก้าหมื่น
俺のは怪人しか残らない。
ปุ๊บหูเกือบตายนี่ยังไม่มีมิตามะอื่นนะเนี่ย
これでよし。
ถ้ามีมิตามะอื่นอาจจะแบบอาจจะได้ก็ได้นะฮะ
滝夜叉参上。
อันนี้ของผมเป็นสาย พี วี พี นะ ไม่ใช่สายตีบอสอะไรอย่างเงี้ยครับปกติมันต้องมี
更新警棒の効果に向けて。
มีพวกมิตามะแบบ กระดูกอะไรอย่างเงี้ยมาด้วยนะครับสำหรับสายตีพวกมอนนะฮะ อ่าแต่ผมจะทำให้เป็นสายสายนี้แหละนะครับ โอเค
氷雪が溶けてしまう
ปึ๊บ
この世に
その時に
อ่ะ
生を受けた時か。
そばに。
เป็นไงกันบ้างสำหรับตัวละครนี้ โหดปะ
闇の申し子だ。
นะครับ นี่มิตามะนะครับ สาย พี วี พี ผมทำมาเพื่อสาย พี วี พี เลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละ เท่มากทุกคน ในที่สุดผมก็มีกับเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปลดประวัติก่อนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเมื่อกี้มัน อ่านับเป็นหนึ่งครั้งละ เวลาพี่แกแบบวน turn กลับมานะครับ ก็จะได้แบบนี้ แค่เอาพี่แกไปเล่นทั้งหมด เก้าสิบเก้า ครั้งนะครับ เหมือนกับว่าให้พี่แกรี น่าจะเป็น regen นะ recover นะครับ น่าจะเป็นการรีเลือดทั้งหมด รี stack อะนะครับ ก็คือหลังจากที่พี่แกเล่นจน stack เหลือศูนย์ปุ๊บ ก็คือให้ตัวละครอื่นๆเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อนะครับ ทั้งหมด เก้าสิบเก้า ครั้ง ก็จะปลดอันนี้เรียบร้อยนะครับ โอเคสำหรับตัวตัวละครนี้ก็จบเท่านี้แหละ คิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์กันได้นะครับ ผมรอดูอยู่นะครับ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ